สวัสดีครับ ผมปาร์คนะครับ ตัวแทนประกันชีวิตของบริษัท FWD วิดีโอนี้ผมก็จะนำ 6 Checklist เมื่อได้รับเล่มกรมธรรม์มาฝากกันครับ ลูกค้าหลายท่านเมื่อรับเล่มกรมธรรม์ไปแล้วก็ไม่รู้จะดูในส่วนไหนบ้าง เพราะว่าข้อมูลเนี่ยในเล่มเยอะเหลือเกิน นะครับ ผมก็จะมีเนี่ยวิธีแนะนำ 6 จุดมาให้ดูกันเช็คไปพร้อมๆกันนะครับ หรือแม้แต่ลูกค้าที่ถือกรมธรรม์ไว้นานแล้วนะครับ แต่ก็อาจจะไม่แน่ใจว่าผลประโยชน์ที่เรามีอยู่เนี่ย มีอะไรอยู่บ้าง ก็สามารถนำมาเช็คไปพร้อมๆกันได้เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เล่มกรมธรรม์ของ FWD ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ สีสันสดใสเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของปกเนี่ยเปิดมาแล้วก็เจอกับเล่มกรมธรรม์แล้วก็ในส่วนของบัตร Care Card จุดที่ 1 เลยนะครับที่อยากให้เช็คก็คือในส่วนของบัตร Care Card นะครับ ก็ลองดูว่าชื่อนามสกุลเนี่ยของเราอ่ะตรงไหมนะครับ แล้วก็ผลประโยชน์ความคุ้มครองสุขภาพของเราที่เราเลือกไว้เนี่ย ตรงกับที่เราเลือกซื้อไว้หรือเปล่านะครับ ก็ดูเนี่ยหน้าบัตรเขาจะระบุบอกไว้เลย นะครับ ส่วนที่ 2 จะอยู่ในเล่มกรมธรรม์นะครับเราก็หยิบเล่มกรมธรรม์ออกมานะครับ แล้วก็เปิดมาหน้าแรก จุดที่ 2 จะอยู่หน้าแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ส่วนสรุปกรมธรรม์ ในส่วนนี้ก็จะระบุ ทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับกรมธรรม์ฉบับนี้นะครับ สัญญาต่างๆนะครับ โดยเราก็ลองเช็คดูว่าชื่อนามสกุลของเราตรงไหมนะครับ แล้วก็วันเริ่มสัญญาเป็นวันที่เท่าไหร่ นะครับ ระยะเวลารอคอยต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มนับจากวันเริ่มสัญญานะครับ แล้วก็ดูว่า สัญญาหลักสัญญาเพิ่มเติมที่เราเลือกเนี่ยระบุไว้ครบถ้วนหรือไม่นะครับ แล้วก็งวดการชำระ เราเลือกงวดการชำระเป็นแบบไหนก็เช็คได้จากหน้านี้ นะครับ ส่วนที่ 3 เราเปิดในหน้าถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ ผลประโยชน์ ของสัญญาหลักนะครับ เราก็มาดูว่า กรณีมีชีวิตอยู่นะครับ จะได้รับอะไรบ้าง แล้วก็กรณีเสียชีวิตผู้รับผลประโยชน์จะได้รับสัดส่วนที่เท่าไหร่นะครับ ก็เช็คได้จากหน้านี้ นะครับ ส่วนที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตารางมูลค่าเงินสด นะครับ ลูกค้าสามารถบริหารกรมธรรม์ได้จากตารางหน้านี้เลยนะครับ หากส่งเบี้ยไม่ไหวนะครับ ก็มาดูว่าจะใช้มูลค่าเงินสำเร็จ จะขยายเวลา จะกู้หรือว่าจะเวนคืนนะครับ มูลค่าตรงนี้ก็คำนวณได้ง่ายๆครับ ซึ่งผมทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับ ก็ลองไปดูวิธีการคำนวณได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์การคำนวณไว้ให้ นะครับ ก็ไปย้อนดูกันได้นะครับผม และในส่วนที่ 5 ก็จะเป็นในส่วนของครับสัญญาเพิ่มเติมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ โรคร้ายแรง อุบัติเหตุ มะเร็งนะครับ ก็ดูว่าลูกค้าซื้ออะไรไปบ้างนะครับ ก็ลองมาเปิดดูกันนะครับ ก็ดูได้จากตามตารางผลประโยชน์สุขภาพ นะครับ แล้วก็ในส่วนที่ 6 ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของใบคำขอนะครับ ซึ่งเป็นใบสมัครที่ลูกค้ากรอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกนั่นเองนะครับ ก็มาดูว่า ข้อมูลของเราเนี่ยถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่ นะครับ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับ ก็ดูว่ามีจุดไหนที่ต้องแก้ไขหรือเปล่านะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้รับผลประโยชน์ ชื่อนามสกุลตรงไหมแล้วก็สัดส่วนของผลประโยชน์เนี่ยตรงตามที่เรากำหนดไว้หรือไม่ นะครับ และนี่ก็เป็น6 Checklist นะครับที่ผมนำมาฝากนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกรอบนะครับ จุดแรกเลยก็คือบัตร Care Card นะครับ จุดที่ 2 เป็นส่วนสรุปกรมธรรม์ 3 ผลประโยชน์ สัญญาหลักนะครับ 4 ตารางมูลค่าเงินสด 5 ผลประโยชน์ สัญญาเพิ่มเติม 6 ใบคำขอนะครับ ก็ลองตรวจสอบกันดูนะครับ หากมีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยก็จะได้สอบถามตัวแทนนะตอนนั้นได้เลยนะครับ หรือมีจุดไหนที่ต้องการแก้ไขก็สามารถให้ตัวแทนดำเนินการให้ได้นะครับ หรือถ้าดูแล้วผลประโยชน์ไม่ตรงตามความต้องการ ก็จะสามารถยกเลิกได้ภายใน 15 วัน นะครับ และนี่ก็เป็นสาระดีๆเกี่ยวกับการทำประกันชีวิตที่ผมนำมาฝากนะครับ ถ้ามีข้อมูลส่วนไหนต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อผมมาได้ช่องทางต่างๆของผมเดี๋ยวผมจะทิ้งคอนแทคไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจคุณปลั๊กประกันชีวิตไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ